สาม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานนี้ เรากำลังเดินไปบ้านนานะคะ พอดีว่ากำลังถึงทางโค้ง แล้วมีรถไถคันหนึ่ง แล้วก็ปิด เรานี่แหละแหละปิดหน้าปิดตาแบบว่า ใส่ผ้าคลุมหน้าอะไรไว้สีดำเนาะ แล้วเสียงรถไถมาข้างๆ เราก็เลยเฮ้ยสงสัยว่ารถไถอะไรมาขับใกล้ๆเรา แล้วก็ไม่ไปสักทีอย่างเงี้ย แล้ว พอเราขับไปใช่ไหม โอ๊ยไม่ใช่ พอเราเดินกำลังจะเดินไปแล้วในความที่แบบว่า เราสงสัยทำไมรถไถคันนั้นไม่ไปสักที เราก็เลยแบบผือผ้าออกหมดเลยนะคะ ผือผ้าออกเสร็จแล้วแบบ
เปิดไม่ใช่เหรอคะ
นั่นแหละเปิดผ้า เปิดผ้าก็พือเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
คือว่า
<laughs> นั่นแหละค่ะ พอเปิดผ้าใช่ไหม แล้วเขาเราก็เลยถามว่าอะไรอ่ะ พอเขาเห็นหน้าเราปุ๊บ สักพักหนึ่งเขาก็หันหน้าหนี แล้วก็รีบไปแบบว่าใส่เกียร์รถไถนะคะ แล้วก็รีบเหยียบคันเร่งแบบบื้นบื้นบื้นแบบอย่างรวดเร็วอ่ะ หนึ่งนาทีอ่ะ ไปถึงอ่าปากซอยนู้นแล้วอ่ะ อะไรวะ
ถ่ายรูปเป็นจัง
นั่นแหละ <laughs> เราก็สงสัยว่า
เออ
เฮ้ย ทำไมรีบไปอะไรวะ เราก็คิด แล้วก็ไปเล่าให้แม่ให้พี่สาวฟังว้ายพี่สาวหัวเราะอะไรก็ไม่รู้ แบบว่า หัวแบบหัวเราะ หนักอ่ะ เราก็คิดไปคิดมา เอ๊ะ เราเปิดหน้าไปตอนนั้นอะหรือเราตกเขาตกใจหน้าเราหรือเปล่า
เฮ้ย อ้าวมีปัญหา
อุ๊ยถ้าจะตกใจหน้าเรานะ ไม่ดูหน้าตัวเองเลยผู้ชายคนนั้นนะเอาหน้าเหมือนปลาคอชนเขื่อน
ปลาบูชนเพื่อน
โอ้ยใช่ไหม
ปลาบูชน
ปลาบูกับปลาคอมันก็เหมือนกัน
ปลาบูชนเพื่อน